ชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยพร้อมด้วยเจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่3ครับช้างศึกพยายามจะเดินติดตัวแล้วครับมาเดินโอ้ยมีมาฟันศอกคืนมาเหมือนกันครับมวยใหญ่เลยนะครับก็ประมาณไลท์เวท โดนกันแต่ละครั้งนี่เสียงดังฟังชัดครับนะหมิง
เอานี่แหละครับไฟแดงช้างศึกน้ำเงินแสนเฮง นี่แหละครับแต่ก็รับจาก นี่ CP นี่ CP นี่ดรพงษ์ด้วยแตกนี่เอ็นตาซินเข็มละ500ด้วยเอาต้องขอบคุณในห้างวินัยวีระผู้ชงด้วยนะครับเอาแหมคู่นี้แรงช้างศึกน้ำเงินแสนเฮงแสนเฮงมาช้างศึกขอเรื่องทะเลาะขวาไปแสนเฮงมาติงขวาใช้ได้นะครับ นี่แหละครับมาต้องนี่โตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรดูตลอดเอาอัดไป มาช้างศึกน้ำเงินแสนเฮง
ดูครับโอ้โหเสียบ ว่านี่ครับซดกันกลางเวทีเลยครับใกล้ๆใกล้ๆออกไปก่อนซ้ายแสนเฮง ช้างศึกเสียบไปโอ้ยศอกโอ้ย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 แม่แผลแตกแผลแตกมายังแอนตาซินรอแจกอยู่เข็มละ500ครับ
คู่นี้นี่ชกกันเหมือนโกรธเลยครับจังหวะฟันศอกเราเห็นเลยนะครับว่าทิ้งทั้งไหล่ครับใครจะโดนใครก่อนครับช้างศึกจะโดนก่อนหรือว่าแสนเฮงจะโดนก่อนบวกแข้งขวามาเวียงฮุกซ้ายสวนด้วยศอกครับ
โอ้โหมีสิทธิ์นับน็อกมีสิทธิ์นับน็อกไฟแดงช้างศึกน้ำเงินแสนเฮงเอาเฮงหรือไม่เฮงเอาบุกบุก มาติดตลอดเอาแต่ขาไปทีหนึ่งแสนเฮง ช้างศึกฟันโอ้โห แตกนี่ เข็มละ500ตาซินด้วยเอาต่อยมาแสนเฮงช้างศึกชนอย่างเดียวนะครับ ยกนี้ยก3ไม่รู้อ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่ไม่ได้เลยเอาแทงไป ช้างศึกบุกอีกบุกอีกโจกวัดเขาเอาลุ้นนครสวรรค์เอาลุ้นมา ส่งลายมามันมากมันมากเอาต่อยมาต่อยมาติดอีก ปลายยกปลายยกชนอีกช้างศึกช้างศึกย่องเอาแสนเฮงขวาไป แสนเฮงเล็มไปติดออกข้างนิดนึงหมาหมัดไปนะครับ โอ้โหแสนเฮง โอ้โหช้างศึก คู่นี้มันเลยนะครับ ในน้ำหนัก100เอาต่อยไป ช้างศึกน้ำเงินแสนเฮงเอาเตะขาไปช้างศึกแรกปลายยกเอาซ้ายสู้เอาขวามาต่อยไปเตะไปหมดยกหมดยกก่อนนะครับพักก่อนครับ
5จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณสมุนไพรไทยตรามาดามเก่งนะครับแก้ลมวิงเวียนบำรุงปอดบำรุงหัวใจสนับสนุนสินค้าไทยขายปลีกขวดละ50 บาทขายส่งขวดละ39 บาทสนใจโทรไปที่064-656-8999 พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
โอ้โหมาฟันศอกกันไม่เลี้ยงเลยครับอ่ะไม่รู้ละครับว่าใครจะแหกแต่ว่าเหมือนเห็นเลือดแล้วนะครับน้าหมิง
โอ้โหเลือดแล้วเลือดแล้วเอาไฟแดงช้างศึกน้ำเงินแสนเฮงฟันไปฟันไปแทงไป มาสิครับมาเลยแลกมาแลกมาฟันมา ดวลเลยเอาไล่เลยนะครับไฟแดงแสนเฮงน้ำไฟแดงช้างศึกน้ำเงินแสนเฮง ช้างแตกไม่แตกแตกไม่แตกวัดใจกันเลย
เข็มละ500 บาทแหมเหมือนช้างศึกครับช้างศึกมีตำหนิก่อนครับมีตำหนิก่อนโอ้โหแต่ว่าดูครับแหมเลือดเปื้อนทั้งคู่เลย มาชักจะบ้าเลือดแล้วช้างบ้าเลือดแล้วคุณออส
เลือดไหลแล้วก็ต้องโอ้โหแต่ว่าแม่ยังกันศอกของแสนเฮงไม่อยู่ครับตั้งไว้ติดเชือกกรรมการชลธีแยกมาโอ้โหคู่นี้นี่เลือดละเลงหน้าจอ True for You ไปหมดแล้วครับ
เอาลุ้นเลยนะครับแม่แต่สินพร้อมที่จะแจกด้วยเข็มละ500ด้วยนะอ้าวต้องขอบคุณนะครับในห้างวินัยวีระผู้ชงด้วยฝ่ายแดงช้างศึกน้ำเงินแสนเฮงเอา ลุยไปต่อยมาแสนเฮง มาช้างศึกบอกมาเลยมาดวลกันมา ไล่แล้วนะครับช้างศึกติดไปติดไปนี่แหละครับคู่มวยเสียบนณัฐเดชเอาไปต่อยไป
โอ้โหดูครับ ว่า ดูครับว่าตอนนี้ ช้างศึกโอ้ยมาเลือดมันเข้าตาแล้วครับแต่ว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดินไปก่อนมาแดงหนองคายน้ำเงินอุบลโอ้ย
โอ้โหโดนก้านคอครับช้างศึกว่าดูจะเหนื่อยๆลงไปครับหลังจากที่มีแผลแตกครับ ใจยังสู้อยู่จะอุ้มส่งแรงใจหน้าจอช่อง True for You ครับ
เอาช้างศึกยังเป็นฝ่ายบุกเอามาละเลงเลือดเลยนะเนี่ยโอ้โหเข็มละ500ตาซินด้วยนะครับโอ้โหหน้าตาเละเละแต่ว่านักมวยไทยไม่ต้องห่วงแต่แค่ไหนก็สู้ว่างั้นเถอะช้างศึกเดินอีก น้ำเงินแสนเฮงแสนเฮงต่อยแบบไม่ปะทะแล้วนะครับออกข้างนิดนึงออกข้างใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับแสนเฮงเอาเหน็บไปช้างศึก แม่เลือดเข้าตาด้วยนะครับบุกยังบุกแม่ใจหัวใจใช้ได้เลยอ่ะ แต่ว่าในเรื่องแหมหน้าตานี่พอเลือดไหลเข้าเนี่ยบางทีบางครั้งก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะอ้าวบุกอีกปลายยกที่4เลยนะครับไฟแดงช้างศึก แสนเฮงไม่ปะทะแล้วอ่ะออก
ชลบุรีอัตมีเดียกรุ๊ปจำกัดครับรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860 2 ตอง8เต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต 0863557893 พร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยเจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
งัดพละกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ออกมาใช้ในยกนี้แหละครับช้างศึกเพราะว่ายก4นี่พอมีแผลแตกดูเหนื่อยๆลงไปครับ ทีมงานของเรานี่แจ้งมาว่ามีอัดฉีดให้แสนเฮงนี่ 120,000 บาทด้วยนะครับตอนในช่วงยกที่4ครับน้าหมิง
เอาบุกหนักช้างศึกบุกอีก บุกมาโยนเข่ามาฟันไปโอ้โห ซัดเอาซัดไปซัดไปขวางขวางตีไป ยังมีลุ้นยังมีลุ้นไฟแดงช้างศึกน้ำเงินแสนเฮงเอา ลุยอีกช้างศึก ลุยไปลุย แสนเฮงตั้งตั้งเอาขวาไปเสียบไปช้างศึก แม่แต่ว่าต้องเหมานะต้องเหมานะไม่เหมาไม่ได้นะครับ แสนเฮงออกไปเรื่อย ออกข้างมานิดนึงเอาเล็มไปช้างศึกไล่อีก แม่ต่อย 1-2 ลำตัว เอาขวาไป เร็วเร็วเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันบุกอีก ช้างศึกบุกอีก แม่ขวางอย่าหมดนะอย่าหมดนะแสนเฮงออกข้างไปนี่เลยครับ ขยับไปอีก แม่เสโบสจัดแบบนี้นี่แฟนซีซาตลอดเลยทีเดียวอ้าวน้ำเงินแสนเฮงออกข้างมา ใช้ฝีมือให้เป็นประโยชน์ ช้างศึก ชนชนอย่างเดียวหลับหัวไต่โอ้
อ้าว อ้าว
หมัดขวาเอาบังเข้ามาอย่าร่วงนะอย่าร่วงนะอย่าร่วงนะ
อ้าว อ้าว
ฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกอย่ามานะอย่ามานะอย่ามานะ
อ้าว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 รถเบนซ์รถเบนซ์พฤหัสที่แล้วทำได้แล้วรถเบนซ์รถเบนซ์ตอนนี้ช้างศึกช้างศึกจะอุ้มส่งใจมาหน่อยป๋าคุ้งก็อัดฉีดเพียบเลยคุณออส
โอ้โหคู่นี้ครับว่าหมดยก4หลายคนบอกไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับแต่ว่ายกนี้ช้างศึกก็เร่งขึ้นมาเอ้าหน้าสะบัดไปอีกแล้วครับมีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยครับฤาษีเตรียมไหมนะหมิง
มาเอาอย่าจบเอายังเตะได้ยังเตะได้ฤาษีฤาษี ฤาษีมาเอาเดินมาแล้วเดินมาแล้วใส่หมวกกันน็อกหรือเปล่าเอาบุกอีก บุกอีกช้างศึกต่อยไปต่อยโอ้ต่อยลำตัวต่อยลำตัวอย่านิ่งนะอย่านิ่งนะแสนเฮงอย่านิ่งนะ ต่อยลำตัว ทันไม่ทันแหม โอ้โหยังโชคดีนะครับปลายยกกอดไว้ก่อนเลยทีเดียว โอ้โหนี่มองเวลาเอาเร็วอีกนิดนึงใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับ ฮุกซ้ายฮุกซ้ายขวาหมัดหนึ่งแม่โอ้โห ระฆังช่วยเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ยนี่แหละครับ หมดยกสุดท้ายนะครับ
ครับโอ้โหยอดคุณพ่อครับพี่ต่วนเป๋หนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยแม่ถอนหายใจเฮือกเลยโอ้โหมีต่ออีกสักครึ่งนาทีนี้อาจจะยุ่งได้ครับ โอ้โห ดูว่าแกไปรับก็รับเยอะเหมือนกันครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับ นี่ครับ แล้วก็อาจารย์ชลธีหันมาชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับแสนเฮงลูกหนึ่งอุบลครับวันนี้ชนะคะแนนช้างศึกวัดหนองคายแบบพลิกล็อกด้วยนะครับว่าฝ่ายน้ำเงินนี่แกได้รับอาชีพ 120,000 บาทด้วยอ่ะเดี๋ยวลงมารับก่อนครับคู่ต่อไปคู่เอกแล้วเจริญ